ถามว่าแต่ก่อน7 ปีที่ผ่านมากับวันนี้เป็นยังไง
เราพูดถึงแค่อุตสาหกรรมเดียวคืออุตสาหกรรมส่งออกที่เน้น ปลาทูน่านะครับเป็นตัวหลัก
ครับ
แต่เมื่อเรานำเข้าสัตว์น้ำชนิดอื่นมาล่ะ
อ่าที่ไม่ใช่ปลาทูน่าแล้ว
มันจะ ใช่มันจะไปกระทบกับ สัตว์น้ำที่จับโดยเรือประมงในท้องถิ่น
ครับ
นะครับอันนี้รัฐบาลไม่มีการจัดการ
ในฐานะที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการประมงและก็ชีววิทยาประมงครับอยากให้ท่านประเมินนิดนึงว่าตอนนี้ที่เราแก้ไขปัญหา IUU มาตลอดเรามาถูกทางไหมเนี่ย
เราเนี่ยไป หลง เชื่อฝรั่งมันในหลายเรื่อง แล้วก็พยายามไปทำตามคือถูก ถ้าตอบว่าถูกก็คือถูกใจฝรั่ง
ถูกใจ
มันต้องการให้เรา ทำให้เรามีต้นทุนที่สูงขึ้นลดความสามารถในการแข่งขันของกองเรือไทยอะไร
มันมีเรื่องเพื่อพิจารณา แต่มันกลายเป็นเรื่องแจ้งเพื่อทราบ คือถ้าเป็นเรื่องเพื่อพิจารณาเนี่ยเขาต้องรับฟังความคิดเห็น
อ่า
อ๋อตอนนั้นวันนั้นผมเข้าไปนั่งในที่ประชุมด้วยเอาคุณไม่ต้องพูด คุณหยุดเลย
ครับผม
ก็บอกให้ถ้าเป็นเรื่องเพื่อพิจารณาเนี่ยคุณต้องฟังเขาใช่ไหมในลักษณะนั้นนะฮะ
ครับ
นิดเดียวสั้นๆประโยคเดียวว่า
ครับ
การทำรัฐประหารทำให้ประเทศชาติถอยหลัง มองคงต้องมองว่าประมงเนี่ยเป็นผู้ร้าย ถึงต้องใช้มาตรการแบบทางทหารเข้ามาดำเนินการใช่ไหมที่ถามว่ามองเนี่ยมาจากไหนปัญหาส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาคนที่เขามีอำนาจเต็มมือแล้วมามอง
ครับ อืม
โดยความที่ไม่เข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะเมื่อทัศนะตัวเองที่มันผิดเนี่ยมันจะกำหนดทิศทางวิธีการแนวทางในการแก้ไขเนี่ยผิดไปหมดเลย
2 ปีที่ผ่านมาเราพยายาม ใช้กระบวนการทางสภา
ครับ
ยกร่างกฎหมาย นะครับโดยชาวประมง แล้วก็ไปล่ารายชื่อได้มา 12,000 ชื่อ
ครับผม
นะฮะผ่านการตรวจของสภาเรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยบังเอิญมันมีบางส่วนที่เกี่ยวกับการเงิน
ครับ
นะฮะรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินต้องไปให้รัฐบาลให้นายกรัฐมนตรี เป็นอนุญาตจึงจะพิจารณาให้สภาได้นี่ส่งไปให้นายก2
ครับ
เดือนแล้วยังไม่มีคำตอบ
อาจารย์วิชาญครับถ้าเรายังดันทุลังใช้กฎเกณฑ์แบบนี้ต่อไปโดยไม่ปรับแก้ไขอะไรเลยอาจารย์คิดว่าจะเป็นอย่างไรครับวงการประมงไทย ชิบหาย